นกมันร้องยังไง
นี่จริงๆมี
ต้น bluebird ร้องยังไงโบ ไปดูใกล้ๆสิ อ้าวแม่เห็นอะไรอยู่ข้างในมีเตียงด้วยเหรอ
เออมีนะมีไข่ด้วยนะ
รอ
ไม่งั้นมันไม่เท่
เฮ้ยอ้านมานี่แม่ เท่จังเลย
ข้างเดียวนะ
ไม่ต้องพับหรอก
ไม่ต้องถ่ายก็ได้โอ้โหลุก
ไม่ต้องมองกล้องหรอก
น้องลุกเท่มากเลยอ่ะ
ไม่ต้องมองหรอกนะกล้องพี่เขาตัวเล็กนิดเดียวไม่ต้องมองก็ได้หรอก ไหนยืนตรงนี้ก่อน
เอาหนึ่งค่ะเพียบ วันจุ๊บ
วันนับเลยอันช่วยนับเร็ว ไหนอยู่ตรงนี้ นับ one
วัน two
นะเทน้ำเหรอเออน้องก็น่ารัก
น้อง
แต่เราไม่มีชุดไซส์เล็กนะอันนี้
อันนี้สวยอะ
ยิ้มเลย
แอนรถตรงนั้นเลยลูก แอนรถตรงนี้ดิ
เปียกมือแล้ว
รถเลยนี่เท
เปียกเสื้อเลยอ่ะ
เลยเท เทใส่
รถผิดรถผิด
เท
อย่าลืม
รถ
นี่
ยิ้มนะ
ต้นไม้ลูกรถต้นไม้
ลูกรถตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
รดต้นไม้บนหน้าไหนต้นไม้
เอ
อันไหน tree
อว้าว
อ้าวน้ำหมดอดเล่นแล้ว
ถึงสองคนได้ลูกเยอะไหม เยอะเนาะได้เยอะแล้วน้อง ได้นะ เอาไลอ้อนอ่ะ
ค่ะ
ไลอ้อนเปลี่ยนชุด
ค่ะ
เอาเบอร์อะไรคะ
โอ้
เอาโบ
เอาเตรียมชุดให้ไลอ้อนอีกชุดหนึ่งก่อน
เบอร์อะไรลูก เบอร์1เบอร์2เบอร์3
ยังตั้งใจอยู่กับการ
เบอร์ 1 เบาๆเอาเบอร์2 อ่ะ
ถือมาด้วยถือมาด้วยนั่นถือแอปเปิ้ลมานั่นมา ถือมา
เหรอโบน่าจะให้ rabbit ชื่ออะไรดี เดี๋ยวพอ rabbit มาจะได้เรียกถูก ฮะ เรียกอะไรนะ
มีแต่ในการ์ตูนน่ะกระต่ายกินแครอทอ่ะ
อะไรเป็ดไอ้นี่หนู
มีแต่บักบอนนี่อ่ะ
rabbit ชื่ออะไรนะ
น้องลุก
เอาตัวไหนเอาสีอะไร
ให้กระต่ายเอาไหมลูก ไม่งั้นกระต่ายก็ไม่ชอบ
สีจริงเหรอขาวเขียวอะไรอ่ะมีสี
เอาไว้เดี๋ยวกระต่ายมา
หนูจะแครอท
ขาวกับสีอะไรนะ
ไอ้อันจะถืออะไรคะ
ขาวกับดำเหรอ
ให้
เหรอเอาให้กล้องดูหน่อยให้กล้องดูหน่อยโบ
ลูกก็มีสอง โชว์กล้องหน่อย
เอาไว้ที่แก้มดิ
มีกี่อัน สองอัน
นี่สองอันเลยอันนี้คืออาหาร rabbit ของโบน่านะ
เอ้ย น่ารักนะพ่อเนี้ย
rabbit เป็นอะไร
อุ้ย
อุ้ย
Animal ปะเป็นสัตว์ใช่ไหม
กลัวลูก
Animal
นั่งก่อนแล้วนั่งก่อน
อ่ะโบน่ารอนะคะ
รอ
นั่งรอนั่งรอลูกใจเย็นๆได้จับทุกคนนะคะเด็กๆ
อุ้ย
ต้องจับน้องเบาๆนะคะ
เบาๆนะลูกเบาๆจับเบาๆนะคะ
จับน้องเบาๆยิ้มให้น้องด้วยลูก
เบาๆเบาๆเลย
ยิ้มให้น้อง rabbit ด้วย
เบาๆเบาๆ
ให้มันโตๆเหรอ
เบาๆแล้วยังจับเบาๆ ไออันเงยหน้านิดนึง
เอา
เงยหน้านิดนึง
เบาๆลูก
เบาๆนะลูก
อ่ะลองเกาเหว่าให้น้องฟังด้วย
The rabbit's not hungry, sweetheart.
โบน่าแหงหน้าขึ้นด้วย
เออแต่มันโอเคนะมันได้รูปรวมนะ
กาเหว่าเอ้ยให้น้องฟังด้วยลูก
มันได้รูปรวมนะ
Rabbit's not hungry, sweetheart.
โอ้ยโอ้ย
น่ารักเชียว
เฮ้ย
อ่า
ตัวนึง อ๋อ
อุ้มดีๆ โอเค
โอ้โหสวยมาก รักไหมคะหนูรักกระต่ายไหมคะ รักค่ะ ลองแบบจุ๊บนิดนึงดิลองจุ๊บแบบ
ไม่เป็นไรลูก
ก็อยากไปหนูอุ้มที่ตรง
แม่ยืนนั่งนั่งไม่ให้ยืนขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวมีจระเข้อยู่ข้างใต้ตรงนั้นทุกคนจะต้องไปอยู่ข้างบน
ค่อยๆลงนะคะ เดี๋ยว
Delicia.
มันหลุมเหรอ ไม่มันเจอหลุมมันเจอหลุม ซิลิเซีย โบน่าก็ได้อะโบน่ามา เห็นไหม พี่ตาลูก อายืนบนนั้นได้ไหมคะ มันจะหงาย ยืนเลย
เพราะว่า
ขอท่าสวยๆหน่อยค่ะ
โอ้โหมืออาชีพ
ท่าไหนได้อีก
ขอท่าเซ็กซี่หน่อยค่ะ
เอาท่า so hot โชว์หน่อยร้อน
โอ้โห